นะครับตอนนี้พนักงานก็ขึ้นเสียงกลางแล้วนะครับ ใกล้จะได้ทดลองเสียงแล้วนะครับสวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อันนี้นันทวันก็ขึ้นเสียงกลางได้ทั้งสองข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ทดลองเครื่องเสียงแล้วนะครับ งานแก้บนวัดสนวนในของเรานะครับ คนเยอะแยะมากเลยนะครับวันนี้ หลังจากโควิด ติดโควิดมานาน ก็เพิ่งได้มาลงนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube นู่น
นานๆมาทีครับผม
อ๋อดีวัด
โอ้สวัสดีครับ โอ้วันนี้ยูทูบเบอร์มาเยอะมากครับพี่น้องเลือกชมเลือก แล้วแต่
ครับ
<laughs> ช่องเยอะครับช่องเยอะวันนี้ นี่ครับผม มีหลากหลายมุมให้ชมเนาะ
ครับผม <laughs> เอาผมมือใหม่หัดขับอยู่นะครับ
ช่องไหนครับนี่
ช่องสุเทพแย้มภักดีนะครับ
สุเทพแย้มภักดีนะพี่น้อง
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมหนังกลางแปลงครับพี่น้อง
หนังกลางแปลง นันทวันภาพยนตร์นะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย โอ้จะได้ลองเสียงแล้วนะครับ แก้ว หลังจากกลับมาจากกาญจนบุรีก็มานี่เลยนะครับมาลงงานนี้ต่อเลยนะครับ พนักงานก็ยังไม่ได้หยุดได้หย่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่องไหนครับ
ช่องสุเทพแย้มภักดีนะครับ ช่องใหม่ครับพี่ช่องใหม่
ช่องใหม่
ครับผม
ผ่านเลยใช่ไหม
ฮะยังเลย <laughs> อันนี้
อันนี้
ยังไม่เยอะเท่ากลางวันนะ กลางวันเยอะกว่านี้นะ
วันเยอะกว่านี้ หายไปแล้วรอบนึงใช่ไหม
ชุดเครื่องเสียงนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาว ที 4,000 กับที 5,000 นะครับ ก็จะได้ลองเสียงแล้วนะครับ กดติดตามนะครับ ค่ำคืนนี้ งานแก้บน วัดสนวนใน หลังจากติดโควิดมานานหลายปีหลายเดือน วันนี้ก็ได้ทำการมาแก้บนกันอีกครั้ง ดีเจของเรากำลังต่อสายอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะได้บรรเลงเพลงแล้วนะครับ อดใจรออีกสักครู่ แจ๋ว อีกสักอึดใจดีเจสบะก็จะมาแล้วนะครับ วันนี้เขามีสองงานนะครับ มางานนี้งานแรก งานที่สองก็ไปชุมพลบุรีนะครับ B55 อยู่นั่นนะครับ อันนี้ B955 นะครับ B559 นะครับ พูดผิดไหมครับขอโทษที คนเยอะมากเลยนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลย กำลังต่อสายอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะได้บรรเลงแล้ว อดใจรออีกสักครู่ ระบบเสียงประดิษฐ์เจริญซาวด์ทั้งชุดทั้งเซตนะครับ ครูก็ขึ้นแล้วนะครับ รอบรรเลงอย่างเดียว ต่อสายก็จัดเลย จัดหนักจัดเต็มนะครับ วันนี้ ขาแดน ขาแดนนะครับ มาเลยนะครับ หน้าจอวันนี้นะครับ เอาให้สุด นานทีนะครับ ที่นันทวันเราจะได้มาลงสักทีนึง ไม่ใช่อะไรนะครับ เขาไม่ว่าง พอครับ พระเอกของเรานะครับ เจอกันทุกงานนะครับ จะรออีกสักพักนะครับ จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ตัวดีเจสบะ งานแก้บน ใกล้ละใกล้ละ อดใจรอนะครับ อดใจรอแป๊บนึง อีกไม่นานก็รอ
ของานแก้บน
ครับผม
ไอ้เขาได้อะไรทักษิณแก้บนเหรอ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแก้บนเรื่องอะไร